หลังจากที่นาย ณภัทรครับออกมาประกาศผ่านสื่อขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อนกับสาวคู่จิ้นอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับก็ขอเดินหน้าจีบเลย พร้อมกับบอกว่าได้โทรไปสารภาพความในใจ แล้วก็ลุ้นเอาอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยใบเฟิร์นจะตอบรับหรือไม่ครับล่าสุดวันนี้ครับใบเฟิร์นได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าว โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าพร้อมให้จีบ ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกันมากขึ้น ส่วนรายละเอียดมากกว่านี้เจ้าตัวขอไปบอกเขาเองดีกว่า
ขับสนุกขับมันมากๆ บอก
มา
เขาสั่งอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกดกดเออเออเออนั้นเออไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเออเออก็เรียกเออเออเอออีก
จ้าพี่สมยศรอประตู ประตูหนึ่ง
นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย
เออ
ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม
ตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้น ก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
ฮะ
อ่ะถ้าน้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
เปิดทางไหมครับ
อ่า
เปิดทางไหม
อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขา
อ่าแต่ทางบ้านอยากรู้ไงทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปี
คนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกับหนูรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ย
แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉันทำไม
่ เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไร
นวดนวด
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้ว ก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่คนก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะคนว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคน
เออ
อ๋อเห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบ
เออ
อ่า
อ่าน
ใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถามให้
อืม
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
เสียงเข้มอยู่
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นน่ะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ ก็มันมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะก็ที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยัง ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอก
อ่าบอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือคนก็ไม่ได้ไปหาความเรียกเขาอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองฝากเป็นกำลังใจให้คุณหนูด้วยนะคะ แล้วก็อยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อน แล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ครับใบเฟิร์นยังได้ออกมาตอบถึงเรื่องราวดราม่านะครับคลิปที่ถูกดึงผมว่าเห็นในกรุ๊ปก็สนิทกันในรูปเนี่ยมันอาจจะดูรุนแรง แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย พอเกิดเรื่องพี่หวานเจี๊ยบก็โทรมาขอโทษ จริงๆไม่ได้เล่นอะไรแรงกันมาก แล้วก็บวกกับ acting เราด้วยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ